ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก AI ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มากับนิยายดวงเลขบ้านเจ้าที่อยากสื่ออะไร เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เลขผลรวมบ้านเลขที่ 3 เลข 3 คือพลังของความกล้า การเติบโต และการลงมือทำ บ้านเลข 3 จะช่วยให้ผู้อยู่มีความกระตือรือร้น กล้าคิด กล้าทำ และพร้อมเผชิญสิ่งใหม่ๆ เจ้าที่เจ้าทางของบ้านนี้มักสอนให้รู้จักควบคุมอารมณ์ ความใจร้อน และใช้พลังงานทางสร้างสรรค์ เรื่องเล่า ในครั้งหนึ่ง ครอบครัวหนึ่งย้ายมาอยู่บ้านเลขผลรวมได้ 3 บ้านนี้ตั้งอยู่ใกล้ตลาด มีผู้คนพลุกพล่าน และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ช่วงแรกคนในบ้านมักโต้เถียงกันบ่อยๆ เพราะต่างคนต่างใจร้อน ในคืนหนึ่ง หญิงชราผมขาว นุ่งผ้าสีเขียวเข้ม ปรากฏตัวในฝันของแม่ เธอพูดด้วยเสียงหนักแน่นว่า บ้านเลขที่ 3 จะสอนให้เจ้ากล้าลงมือ แต่ต้องรู้จักควบคุมไฟในใจ จงเติมความสงบเข้าไป แล้วความกล้าจะกลายเป็นพลังความสำเร็จ รุ่งเช้าครอบครัวจึงจัดโมบายระฆังลม และน้ำพุเล็กหน้าบ้าน เพื่อปรับพลังให้เขาสบาย พร้อมจัดหิ้งเจ้าที่ วางน้ำสะอาดผลไม้สามชนิด และจุดธูปเก้าดอก เพื่อขอความสงบ ไม่นานบรรยากาศบ้านเริ่มสดใสขึ้น คนในบ้านขยันขันแข็ง มีพลังในการทำมาหากิน แต่ก็เรียนรู้ที่จะให้อภัยกันง่ายขึ้น การตกแต่งและของประดับบ้าน ระฆังลม โมบาย ช่วยลดพลังร้อนแรง น้ำพุเล็กๆ ทำให้พลังงานไหลเวียนพร้อมสมดุล ของตกแต่งไม้ หิน ธรรมชาติ เสริมความมั่นคงและความสงบ น้ำเต้า ปัดเป่าสิ่งไม่ดี และเพิ่มโชคลาภ ต้นไม้มงคล ได้แก่ต้นไผ่ เสริมความก้าวหน้าไม่หยุดนิ่ง เฟิร์น ลดความร้อนแรงเพื่อความเย็น ต้นเงินไหลมา เสริมโชคลาภและการเงิน วิธีไหว้เจ้าที่แบบละเอียด ของพื้นฐาน ข้าวสวยหนึ่งจาน น้ำสะอาดหนึ่งแก้ว ผลไม้สามชนิด ขั้นตอนเลือกเวลาที่สงบ เช่น เช้าหรือเย็น ตั้งโต๊ะหรือหิ้ง มุมเจ้าที่ วางของไหว้ให้เรียบร้อย จุดธูปเก้าดอกและเทียนหนึ่งคู่ กล่าวคำว่า ขอเจ้าที่โปรดประทานความกล้า ความก้าวหน้า และความสงบให้แก่ครอบครัวนี้ ปล่อยผลไม้ที่ไหว้ไว้หนึ่งคืนก่อนเก็บมารับประทาน เคล็ดลับเพิ่มดอกไม้สีเขียวอ่อน หรือสีฟ้า หรือเสริมพลังสมดุล สีมงคลบ้าน เขียวเข้ม ฟ้า เสริมความเติบโตและความสงบ น้ำตาลอ่อน ครีม ช่วยให้มั่นคงและอบอุ่น เลี่ยงสีแดงสดหรือสีดำทึบ จะเพิ่มพลังความใจร้อน เลขเสริมมงคล 369 เพิ่มความกล้าความรักและความสำเร็จ ข้อห้ามห้ามวางของรกหน้าบ้าน จะทำให้พลังการเติบโตติดขัด ห้ามมีน้ำขัง จะทำให้เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทบ่อย หลีกเลี่ยงการใช้ของตกแต่งแหลมคม พลังจะกระทบความสัมพันธ์ในบ้าน บทสรุป บ้านเลข 3 คือบ้านที่เต็มไปด้วยพลังการเติบโต ความกล้า และความกระตือรือร้น ถ้าคนในบ้านเรียนรู้ที่จะควบคุมไฟในใจ และเสริมพลังสงบเข้าไป จะช่วยให้บ้านนี้นำพาความสำเร็จความเจริญและความสุขที่มั่นคง จบแล้วนะคะสำหรับเลขบ้านเลขที่ 3 เดี๋ยวเราไปต่อกับบ้านเลขที่ 4 กันในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลขผลรวมบ้านเลข 4 เลข 4 คือเลขของความมั่นคงการสื่อสาร การวางแผน และความรอบคอบ บ้านเลข 4 จะช่วยให้ผู้อยู่อาศัยมีความมั่นคง ทั้งชีวิตส่วนตัวและครอบครัว เจ้าที่เจ้าทางของบ้านนี้มักสอนให้ใช้ความคิด ให้รอบคอบก่อนพูดหรือทำอะไร เพิ่มเสริมโชคลาภและความสงบ เรื่องเล่าครั้งหนึ่ง ครอบครัวหนึ่ง ย้ายเข้าบ้านเลขที่รวมได้ 4 บ้านตั้งอยู่ริมสวน มีต้นไม้ใหญ่หลายต้น ลมพัดผ่านให้ความเย็นสบาย ในคืนแรกทุกคนฝันเห็นหญิงชราสวมชุดไทยสีฟ้า มายืนตรงหน้าประตู เธอยิ้มและพูดว่า บ้านนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนและความสัมพันธ์ เรียนรู้ที่จะพูดและจะฟังให้รอบคอบ บ้านจะสงบและมั่นคง หลังจากนั้นครอบครัวเริ่มจัดน้ำพุเล็กน้อย ตั้งโต๊ะหรือหิ้งเจ้าที่วางน้ำสะอาดข้าวสวยและผลไม้3ชนิด พร้อมจุดธูป9ดอก และเทียน1คู่ บรรยากาศในบ้านเริ่มสงบ สมาชิกทุกคนสื่อสารกันดีขึ้น เจรจาเรื่องเงินและปัญหาต่างๆได้ราบรื่น การตกแต่งและของประดับบ้าน น้ำพุ ชามใส่น้ำ เสริมความสมดุลและความร่มรื่นในการสื่อสาร โคมไฟหรือเทียนส่องสว่าง เสริมความเข้าใจในบ้าน ของตกแต่งไม้ หินธรรมชาติ เสริมมงคลและรากฐานแข็งแรง โมบายกระดิ่งลม ดึงดูดพลังงานดี ปัดพลังร้าย ต้นไม้มงคล ไม้กวนอิม เสริมความมั่นคงและเจรจา ต้นวาสนาช่วยให้คำพูดมีน้ำหนักและเชื่อถือได้ ต้นมะลิดึงดูด มิตรแท้และความสัมพันธ์ที่ดี วิธีไหว้เจ้าที่ ของไหว้พื้นฐาน ข้าวสวยหนึ่งจาน น้ำสะอาดหนึ่งแก้ว ผลไม้สามชนิด เลือกเวลาที่สงบ ตั้งโต๊ะและวางของไหว้ จุดธูปเก้าดอกและเทียนหนึ่งคู่ กล่าวคำว่า ขอเจ้าที่ช่วยให้ครอบครัวมีความมั่นคง รู้จักสื่อสารและวางแผนอย่างรอบคอบ บ้านนี้จะสงบและเจริญ วางผลไม้ข้ามคืนก่อนจะนำเก็บ เคล็ดลับ เพิ่มดอกไม้สีฟ้าอ่อนหรือเขียวอ่อน เพื่อเสริมความสงบและการสื่อสาร สีมงคลของบ้านคือ ฟ้าเขียวอ่อน ครีม ช่วยให้สื่อสารราบรื่นและบ้านสงบ หลีกเลี่ยงสีแดงจัดหรือดำล้วน อาจทำให้ความคิดและคำพูดร้อนแรงเกินไป เลขมงคล 428 เสริมความมั่นคง ความสัมพันธ์ที่ดี และโชคลาภ ข้อห้าม บ้านห้ามรกหรือสกปรก จะทำให้พลังมั่นคงลดลง น้ำในอ่างหรือบ่อน้ำต้องสะอาด เพื่อให้พลังไหลราบรื่น หลีกเลี่ยงการตกแต่งของแหลมคม หรือวางในที่ที่ไม่สมควร จะกระทบความสงบ บทสรุปบ้านเลข 4 คือบ้านแห่งความมั่นคง การวางแผน และการสื่อสารที่ดี ถ้าคนในบ้านเรียนรู้การพูดและฟังอย่างรอบคอบ จัดบ้านสะอาด น้ำไหลเวียน และตกแต่งด้วยต้นไม้ และสีที่เหมาะสม จะให้บ้านสงบ มีโชคลาภ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มั่นคงในครอบครัว จบแล้วนะคะ กับหมายเลขที่ 4 เดี๋ยวเราไปต่อกับบ้านหมายเลขที่ 5 ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลขผลรวมบ้านเลขที่ 5 คือ เลขของการเปลี่ยนแปลง การเดินทาง ความคล่องตัว และความคิดสร้างสรรค์ บ้านเลข 5 จะช่วยให้ผู้อยู่อาศัยปรับตัวง่าย มีความยืดหยุ่น และเจอโอกาสใหม่ๆ เจ้าที่เจ้าทางของบ้านนี้มักสอนให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และกล้าเผชิญความท้าทาย เรื่องเล่ามีครอบครัวหนึ่งย้ายเข้าบ้านเลขที่รวมได้ 5 บ้านตั้งอยู่ติดลำธาร มีลมพัดเย็น และเสียงนกร้องเป็นระยะ ในคืนแรก ครอบครัวนี้ฝันเห็นเด็กชายถือแผนที่และเข็มทิศมายืนหน้าประตูบ้าน เขายิ้มและพูดว่า บ้านนี้เป็นบ้านของผู้ที่กล้าเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ รับรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดใจบ้านจะเต็มไปด้วยโอกาสและความคิดสร้างสรรค์ รุ่งเช้าครอบครัวเริ่มจัดน้ำพุขนาดเล็กในสวน และตั้งโต๊ะหิ้งเจ้าที่ วางน้ำสะอาดข้าวสวยและผลไม้3ชนิด พร้อมจุดธูป7ดอก และเทียน3เล่ม เพื่อเสริมพลังการปรับตัวและความคิดสร้างสรรค์ ไม่นานสมาชิกในบ้านเริ่มคิดไอเดียใหม่ๆ แก้ปัญหาได้ดี และพร้อมเดินทางหรือทำงานที่ท้าทาย บรรยากาศในบ้านมีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยพลังบวก การตกแต่ง และของประดับบ้าน น้ำพุ ชามน้ำไหล เสริมการไหลเวียนของพลังชีวิต โมบาย หรือว่าวตกแต่ง กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ โคมไฟหรือเทียนสีสว่าง เสริมแรงบันดาลใจของตกแต่งแนวเดินทาง เช่น แผนที่ขนาดเล็ก เข็มทิศ ช่วยเสริมโชคในการเดินทางและเปลี่ยนแปลง ต้นไม้มงคล ต้นวาสนา ช่วยให้ชีวิตมีโอกาสและโชคลาภ ต้นไผ่กวนอิม เสริมความยืดหยุ่น ปรับตัวง่าย ต้นมะลิ ดอกบัว ดึงดูดมิตรแท้และความสงบในบ้าน ของไหว้ปรับให้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ของไหว้พื้นฐาน ข้าวสวย 1 จาน น้ำสะอาด 1 แก้ว ผลไม้ 3 ชนิดเช่น ส้ม ฝรั่ง มะพร้าว ของเสริม พลังเฉพาะเลข 5 ธูป7ดอก เสริมหลักการปรับตัวและความคิดสร้างสรรค์ เทียน3เล่ม เสริมแรงบันดาลใจและความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ดอกไม้สีเหลืองหรือส้มอ่อน กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ โมบายลม หรือแผนที่ตกแต่ง ช่วยเปิดมุมมองใหม่และโชคลาภ ขั้นตอนการไหว้ เลือกเวลาที่สงบเช่นเช้าหรือเย็นตั้งโต๊ะหรือหิ้งบูชา เจ้าที่ วางของไหว้เรียบร้อยจุดธูป7ดอก และเทียน3เล่ม กล่าวคำว่าขอเจ้าที่ช่วยให้ครอบครัวมีความยั่งยืน เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ บ้านนี้จะเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และโชคลาภ วางผลไม้ไว้1วัน ก่อนรับประทาน สีมงคลของบ้าน เหลือง ส้มอ่อน ฟ้าอ่อน เสริมความคิดสร้างสรรค์และพลังบวก หลีกเลี่ยงสีเข้มหม่น อาจทำให้ขาดแรงบันดาลใจและความเครียด เลขมงคล 517 ช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์การปรับตัวและโอกาสใหม่ๆ ข้อห้าม บ้านห้ามรก ต้องสะอาด ห้องน้ำห้ามสกปรก พลังชีวิตจะไหลราบรื่น น้ำในอ่างหรือบ่อน้ำต้องสะอาดเสมอ เสริมความยืดหยุ่นและโชค หลีกเลี่ยงการตกแต่งของมีคม อาจขัดพลังความสร้างสรรค์ บทสรุปบ้านเลข 5 คือบ้านแห่งการปรับตัว การเดินทางและความคิดสร้างสรรค์ ถ้าผู้อยู่อาศัย เปิดรับสิ่งใหม่ๆ จัดบ้านสะอาด น้ำไหลเวียน ตกแต่งด้วยต้นไม้ และสีมงคล จะช่วยให้บ้านเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ และโชคลาภ จบแล้วนะคะ ผลรวมของบ้านที่มีเลข 3 เลข 4 และ 5 ตรงกับเรื่องราวของคุณหรือเปล่าคะ ถ้าตรงแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ กับช่องมิลิน เรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย